มากันครบยังมากันครบยังจะได้ไป area 52
รถดั้งเดิมรถดั้งเดิมกูอะ
area 52ไปทางไหนวะนี่
คนเดิม มา
ไปทางนี้ไม่ได้ต้องขึ้นไปทางบน
อยู่ข้างบน
เป็นไงวะ
ไป
เอ้า
เฮ้ย ไอ้
<laughs> ความเลย
ไอ้เหี้ย
ตีลังกาไปทิ้ง
มันจะผ่านร้านขนมอ่ะ
เอ้ยเปิดหวอเลยไอ้เหี้ย
โอ
ไอ้เหี้ยตำรวจตามแล้วไป
ไอ้เหี้ยไม่น่าไปจกปูนนี่เขาเห็นเลย
วิ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ปิ
เรียบร้อยพลาด
กูเหรอ
วเลย โอ้ย ไอ้เหี้ย
พี่อะ เส้นทางหลังบ้านพี่เองตรงเนี้ย ชิบหายละ
เอาชิปหายแล้วลืมเก็บ
อ่ะ
โอ้จะต้องมีเก็บด้วย
โอ้ยต้นมะพร้าวไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยโมแต่ขับเข่าไอ้เหี้ยโดนเอง
เออ ใครโดนต้นมะพร้าวไอ้ เฮ้ยที่หนึ่งเว้ยเฮ้
เอ
ย้
ยกูที่สองเอ้ยแม่งที่สามไอ้เหี้ย
เอ้ย
เหี้ย
เหี้ยต้นมะพร้าวอย่างเหี้ยเลย
บ้าจริง
มึงเจอไอสัตว์ทาคุมิทางตรงอะมึงกูแพ้ขาด
เฮ้ยอันนี้ขึ้นเขาโอ๊ก
เฮ้ยบ้านเกิดกูอะ
เปล่าวะ
ไอ้เหี้ยถ้าในน้ำกูสู้หมดแต่กูสู้ขาดใจแค่นั้นแหละ
<laughs> ในน้ำ
มีแข่งทางน้ำป่ะครับ
เหี้ยโต้ไอ้สัส
ซิตี้มาเนี่ยไหม
โอ้โหรถเนี่ย
ตรงเนี้ยใกล้ๆอ่ะ
รถไอ้เพิ่มโคตรตึก
ขับตามดิ
ข้างล่างอะ
งัดรถไอ้
มาครับตามมาครับตามมาครับตามมา
เพิ่มดิ
จะพยายามขับไปเร็ว
ใครซื้อเทสลาวะ
ชนชนชนแม่งชนไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยว
เรือ
เกือบเกือบ
เรือไอ้เหี้ยเรือ
ไอ้พวกนู้นอะ
ไอ้เหี้ยมันร้อนเร็วจังอะ
ไอ้โต้พามามั่วนี่ว่าเพื่อนกูลงน้ำไปตั้งสองคนแล้วอีกสามเกือบล่วงลงไปแล้วเบรกเกือบไม่ทันไอ้โต้ไอ้มั่วไอ้เหี้ย
นี่กูอยู่ข้างบนนี้
มันต้องอยู่ข้างบนสะพานไอ้เหี้ย
แบบไหน
Let's go ไว้เลี้ยวซ้ายเหรอ
อืม
รู้เลี้ยวซ้ายเดี๋ยวกูก็เปิดเดตัสอ่ะนี่โอ้ย
ใครยังมีได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยหมากันหมดเลยสัส ไอ้เหี้ยโตไม่ชำนาญไอ้สัส
ไอ้โต้มารู้เอ้าไอ้โต้มาถั่วที่ไปแล้ว
กูไปแล้ว
ไปถึงที่ไหนวะ
เฮ้ยคอยดูเทสลานะมึงคอยดูเทสลานะ
เมื่อกี้เราเล่นแมปอะไรอะ
ซิตี้มาเนี่ย
อะไรน้องอะไรโถรถพี่แข่งน้อง
<laughs> ไอ้เหี้ยชนไม่ไปเลยว่ะ รอบนี้กูตั้งหลักไกล
ตีมาเนี่ยต่อตีมาเนี่ย
แป๊บนึงไอ้เพิ่มให้กูชนมึงก่อน
อุ้ยบินหายไปเลย
หายไป
เออ
หายไปเลย
เดี๋ยวกูไปไหนแล้วอะ
ปีน
แล้วรถไอ้เพิ่มหายไปไหน
ไอ้เฮ้ยมึงอยู่ไหนอะ
เหี้ยกูอยู่ในอวกาศไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยความหนักนี่มันอะไรกัน
ไอ้เฮีย
ไม่รู้ กูจะได้
มึงมาขับตาม
เหี้ย
ยังไงอะ
เพื่อไปดวงจันทร์จริงๆวะ
ที่รถลังกระดาษเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไปเลย
อ๋อ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหน้ารถไอ้มอสมันแหลมนี่ว่าไอ้เหี้ยชนทีแม่ง
แล้วกูจะกลับไงอะ
แล้วมึงอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
กูอยู่ในอวกาศ
เหี้ยลังกระดาษมาดิ
เยี่ยมไปเดียว